สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เดินทางเดินเท้า มานำขวดมาขายนะคะ นี่คือขวดที่เราจะไปขายค่ะ เอิมเราจะไปขายตรงร้านข้างหน้านี้นะคะ ตรงร้านตัว อีเนี่ยค่ะ เอิมไม่ใช่เอาไปขายค่ะ เอาไปหยอดนะคะ เอาไปหยอดแล้วก็เอา เอาบิลไปแลกเงินสดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เดินเหนื่อยค่ะ นี่คือข้างในของร้านนะคะ เราตั้งใจจะเอาขวดมาแลก เราไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อของนะคะ นี่ก็จะเป็น ของข้างในนะคะ นี่เป็นโซน ผักผลไม้ค่ะ นี่เป็นน้ำส้ม สดค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเดินมาเดินมา ถ้าโซนไหนมีคนเราก็จะเดิน หรือว่าไม่มีคนเราก็ จะเดินมาข้างหลังสุดเลยนะคะ เพราะว่าที่แลกขวดอยู่ข้างหลังสุดค่ะ นี่ก็จะเป็นโซน พิซซ่าอะไรเอ่ย นี่ก็จะเป็นพวกของเวฟ อย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนมินิมาร์ทบ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่เราก็จะถึงที่แลกขวดแล้วนะคะ นี่ค่ะคือที่ช่องแลกขวดนะคะ นี่คือขวดของเรา เราก็จะทำการเอาขวดยัดใส่อย่างนี้ นี่ หนึ่งขวดสองขวด นี่ เอาใส่ทางนี้นะคะ ก็จะไหลปื๊ดปื๊ดไปเลยค่ะ